หลวงปู่ชอบ เผชิญพญานาค หลวงปู่ชอบฐานสโม เป็นศิษย์รุ่นหนึ่งของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบได้ธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่น ท่านเล่าไว้ว่า เราตามท่านพระอาจารย์มั่นไปปักกลดอยู่ริมบึงน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ในเขตป่าดงดิบ เราเดินสำรวจรอบๆปากบึง ได้พบความผิดปกติอย่างหนึ่ง ทั้งนี้เพราะปกติแล้ว น้ำในบึงย่อมเป็นที่พึ่งพาอาศัยของเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลาย เมื่อมีสัตว์มากินน้ำแล้ว ย่อมต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่ที่นี่แปลก ทำไมไม่มีปรากฏรอยเท้าสัตว์เลย เราจึงได้กำหนดจิตตรวจดู ก็ทราบว่า พญานาคไร้คุณธรรมตนหนึ่ง ได้พ่นพิษครอบคลุมน้ำในบึงเอาไว้ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ หากกินน้ำในบึงนี้แล้ว ย่อมถึงความสิ้นชีวิต ด้วยพิษอันร้ายกาจนั้น เราจึงเข้าไปบอกพระธุดงค์รูปอื่นๆ อย่าแตะต้องน้ำในบึงนี้ และได้ไปเรียนให้ท่านพระอาจารย์มั่นทราบ ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่า เธอพูดถูกต้องแล้ว ขอให้งดให้น้ำก่อน เราจะไปติดต่อกับพญานาคเอง ต่อมาวันหนึ่ง ท่านอาจารย์เรียกเราไปบอกว่า เธอไปบอกให้พระรูปอื่นใช้น้ำในบึงได้แล้ว ซึ่งเราได้ทราบภายหลังว่า ท่านอาจารย์ได้ทรมานพญานาคจนหมดทิฐิ แล้วบอกว่า ท่านใหญ่จึงพ่นพิษลงมาหมายจะสังหารพระสงฆ์ผู้ทรงศีล มิรู้หรือว่าเป็นกรรมหนักถึงตกนรกอเวจี ท่านจงรีบไปถอนพิษออกเสียเถิด พญานาคจึงไปถอนพิษออกจนหมดสิ้น ต่อมาพญานาคนั้นได้ชวนพวกพ้องบริวารมาฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์มั่น และถวายอารักขาแก่คณะพระธุดงค์จนย้ายไปที่อื่น หลวงปู่ชอบเมื่อคราวท่านนำหมู่คณะพระสงฆ์ธุดงค์ข้ามไปฝั่งลาว แล้วปักกลดอยู่ใกล้หมู่บ้านลาว ไม่ไกลจากแม่น้ำโขง หลังจากท่านฉันภัตตาหารแล้ว ชาวบ้านได้นำบาตรของท่านไปล้าง และเทเศษอาหารลงไปในน้ำโขง ณ ขณะนั้น ท่านก็ได้ยินเสียงตลิ่งพังคลื่นคลื่น พร้อมกับชาวบ้านที่อยู่ริมตลิ่ง วิ่งหน้าตื่นตกใจหนีมาหาท่าน ท่านกำหนดจิตตรวจดูก็รู้ทั่วทั้งหมด พอชาวบ้านวิ่งมาถึงก็เล่าให้ท่านฟังว่า น้ำในแม่น้ำโขงที่ใสๆ อยู่ๆก็ขุ่นคลัก เหมือนมีอะไรมากวนน้ำจนน้ำเป็นน้ำวนใหญ่รุนแรง แรงหมุนทำให้คลื่นน้ำมากระทบตลิ่ง จนตลิ่งพังทลายลง ถ้าวิ่งหนีไม่ทัน มีหวังจมลงไปในน้ำวนแน่ๆ หลวงปู่ทราบแล้วว่าพญานาคในลำน้ำโขงมีความโกรธที่คนเหล่านั้นเอาน้ำพริกน้ำปลาร้าไปถูกตัวเขาซึ่งอยู่แถวนั้นพอดี เขาจึงใช้ลำตัวฟาดไปมาด้วยแรงฤทธิ์ ทำเอาน้ำวนและตลิ่งพัง หลวงปู่ชอบจึงบอกชาวบ้านว่า อย่าเอาน้ำพริกหรือปลาร้าเศษกับข้าวไปเทลงในน้ำอีกเด็ดขาด ต่อมามีพระรูปหนึ่งถือดีไม่เชื่อฟังหลวงปู่ชอบ วันหนึ่งแอบเอาเศษน้ำล้างบาตรไปเทลงในแม่น้ำ ก็เกิดเหตุอาเพศน้ำหมุนวนตลิ่งพัง จนต้องรีบวิ่งหนีแทบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นทุกคนจึงยอมเชื่อฟังแต่โดยดี เมื่อเข้าพรรษาหลวงปู่ชอบได้จำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่ไกลแม่น้ำโขงนัก คืนหนึ่งพญานาคตนนั้น ได้ขึ้นมาถวายความเคารพหลวงปู่ ที่ได้ห้ามคนไม่ให้ทิ้งเศษอาหารลงแม่น้ำ ทำให้น้ำสะอาดอยู่สบาย นาคตนนั้นส่วนหัวมานมัสการที่ปากถ้ำ ส่วนหางยังอยู่ที่ฝั่งน้ำโขงซึ่งห่างกันไกลเป็นกิโลเลยทีเดียว หลวงปู่ชอบเล่าว่า เราพบว่าเขาสร้างกรรมไว้โดยไม่ตั้งใจ คือเมื่อชาติก่อนเขาเป็นชายหนุ่ม ผู้มั่นในศีลห้า แต่วันหนึ่งถือวิสาสะว่าคุ้นเคย ได้ถือมีดของพระสงฆ์ไปใช้เป็นของส่วนตัว ด้วยกรรมนี้เมื่อตายไป จึงมาเกิดเป็นพญานาคแม้แสดงฤทธิ์ได้แต่อับวาสนาไม่ได้เป็นคน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา